สวัสดีค่ะหุยจริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะลูกดวงจองคิวดูดวงนะคะคิวตอนนี้เต็มแต่ว่าถ้าโอนตอนนี้เดี๋ยวพี่หมอน่ะจะ book คิวพิเศษให้เลยค่ะ รบกวนโอนเข้ามาตอนนี้เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะลูกดวง เนี่ยพี่หมออยากจะบอกนะ4ราศีต่อไปนี้นะคะมีเกณฑ์ค่ะวาจาเรียกทรัพย์ค่ะปากเนี่ยดึงดูดโชคดึงดูดเงินดึงดูดทองนะคะจะเป็นราศีอะไรอ่ะรีบตามไปดูกันเลยจ้า
ดวงดีวาไรตี้
4ราศีนะที่พี่หมอกำลังจะพูดต่อไปนี้นะคะมีเกณฑ์ค่ะช่วงนี้ยิ้มเยอะๆนะคะพูดกับคนให้เยอะๆเพราะว่าเรามีดวงวาจาดูดทรัพย์เรียกโชคค่ะคำพูดมีเสน่ห์พูดอะไรไปใครก็เชื่อพูดอะไรไปใครก็หลงพูดอะไรไปใครก็ฟังนะเป็นช่วงที่แบบวาจาเราเนี่ยโอ้โหมันสุดจะปังอะพูดได้เลยว่าแบบแค่เธอเอ่ยปากขอทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยคือมันเลิศนะเอาดีๆมาดูกันค่ะว่าราศีแรกของเราคือราศีอะไร ชาวราศีแรกค่ะนั่นคือชาวราศีมีนนั่นเองชาวราศีมีนช่วงนี้อาจต้องแอบขายนิดนึงว่าอาจจะมีความเครียดกังวลมีความแบบช่วงนี้อาจจะ present งานอาจจะมีการคุยดีลลูกค้าอาจจะเครียดกลัวว่าตัวเองแบบฉันจะพูดได้ดีไหมฉันจะปิดการขายได้ไหมฉันจะแบบดึงลูกค้าได้หรือเปล่าพี่หมอรู้สึกว่าเธอจะทำได้ค่ะเพียงแค่มั่นใจในตัวเองดวงของเธอมาแล้วนะคะไม่ต้องคิดเยอะค่ะเพียงแค่เตรียมตัวมาให้ดีและพกความมั่นใจให้เต็มร้อยวันนั้นยิ้มเยอะๆนะคะรับรองว่าดวงของเราเนี่ยปิดการขายดึงลูกค้าได้แน่นอนมั่นใจในตัวเองไว้นะ ต่อไปค่ะชาวราศีกรกฎนั่นเองชาวกรกฎคะช่วงนี้เครียดใช่ไหมไม่เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่าคะรู้สึกว่าแบบ เรารู้สึกกดดันอะเรารู้สึกแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะคะดวงของเธอมาแล้วนะชาวราศีธาตุน้ำเนี่ยพี่หมอรู้ว่าเธออ่อนไหวแต่จำไว้นะคะความเรียบร้อยน่ารักและความยิ้มสวยของชาวธาตุน้ำจะเป็นเสน่ห์ที่ดีมากๆเลยนะดังนั้นมั่นใจในตัวเองนะคะเต็มที่กับมันถ้าใครที่ค้าขายช่วงนี้เกี่ยวกับของสายมูนะพี่หมอบอกเลยว่าปังมาก คือแบบถ้าขายของสายมูอะโดยเฉพาะมูเกี่ยวกับความรักนะ โคตรปังอะลูกค้าจะเข้าเยอะมากในช่วงนี้นะแต่ถ้าบอกพี่หมอหนูไม่ได้ขายอะก็เป็นของเกี่ยวกับของกินก็ได้ค่ะของกินอะไรเงี้ยก็คือขายได้เช่นกันแต่ถ้าใครบอกหนูไม่ได้ทำค้าขายเลยค่ะพี่หมอ ถ้าช่วงนี้นะไม่ได้ทำค้าขายพี่หมอแนะนำให้แต่งตัวพกสีฟ้าสีฟ้ากับสีขาวนะคะเป็นสีนำโชคของเรานะชาวราศีกรกฎพกไว้และจะช่วยดึงดูดเรียกทรัพย์เรียกโชคจริงๆแล้วอย่างที่บอก keyword ของเราคือการเป็นแบบวาจาเรียกทรัพย์คำพูดเราอ่ะมันเรียกทรัพย์ได้แต่แค่ต้องมั่นใจในตัวเองนะคะการพกสีนำโชคก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นไปอีกนะ ต่อไปค่ะชาวราศีอุ๊ยชาวธาตุน้ำมารัวๆเลยอะชาวราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกพี่หมอรู้สึกว่าเธอไม่มีเรื่องเครียดอะไรหรอกไพ่มันขึ้นว่าเราอะมั่นใจในเสน่ห์อันล้นเหลือของตัวเองอยู่แล้วมั่นใจต่อไปนะคะเพราะตอนนี้เสน่ห์ของเธอกำลังจะดึงดูดผู้สายเปย์เอ้ยถึงไม่ใช่ผู้สายเปย์แบบเต็มร้อยแต่ยอมรับเลยว่าเขาเข้ามาขออะไรเขาก็ให้และเผลอๆบางคนนะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งไปอีกโอ้โหอิจฉาได้ไหมเนี่ยคือแบบดวงเราสบายๆอ่ะไม่ต้องทำงานแค่เอ่ยปากขอเงินก็ได้แล้วอ่ะโหยคือมันรอดนะเอาจริงๆชาวพิจิก และราศีสุดท้ายค่ะชาวราศีมังกรนั่นเองชาวมังกรเนี่ยจริงๆคือเด่นมากเป็นราศีที่เด่นที่สุดแล้วในเรื่องวาจาเรียกทรัพย์ดึงดูดโชคเพราะว่าดวงของเธอมีเกณฑ์ได้ติดต่อคบค้ากับผู้คนค่อนข้างเยอะถ้าทำงานก็จะได้ไปเจรจาธุรกิจนั่นนี่นู่นคุยกับคนอื่นถ้าค้าขายลูกค้าก็เข้าเผลอๆมี partner มาชวนทำธุรกิจเพิ่มอีกดวงตอนนี้กำลังมานะคะกอบโกยเวลานี้ไว้ให้ดีวาจาของเราเนี่ยเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วจงมั่นใจพกความมั่นใจเต็มร้อยแล้วไปลุยให้เต็มที่นะคะบอกเลยว่าใช้ปากดูดรัวๆถ้ารู้อย่างนี้แล้วพกความมั่นใจเต็มร้อยแล้วไปลุยกันนะจ๊ะ